ตัวไหนตัวนี้มาอ่ะ ขอบใจมาก นี่นะครับป๋า สวัสดีครับ
เฮ้ยนี่คุณ
ใช่ครับผมแม่เอกเองครับผมป๋าจำได้ไหมครับที่เคยเล่นตลกคาเฟ่ที่นี่แต่ตอนนี้ผมได้รับการเลื่อนขั้นครับผมเป็นผู้จัดการคาสิโนที่นี่แล้วก็ดูแลคาเฟ่ทั้งหมดเลย
เดี๋ยวคุณไปดูด้านนู้นนะ
ครับ
อยากเรียกใช้งานอยากจัดงานอะไรบอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมลดเปอร์เซ็นต์ให้นะครับขอบคุณนะครับ
อ๋อ อืม อ๋อดีดีดี
<laughs> ขาดเหลืออะไรบอกเด็กได้เลยนะครับเดี๋ยวผมสั่งเด็กไว้ ขอบคุณครับขอตัวนะครับ เดี๋ยวเนี่ยโต๊ะเฮียเขาเนี่ยถ้าอยากได้อะไรขาดอะไร ถ้านอกเหนือพิเศษเนี่ยโทรบอกพี่อาจารย์ให้เขาด้วยนะดูดีด้วยตัวนี้
ไม่เอก
มีอะไรรับใช้ครับคุณผู้ชาย
ทำไมคุณถึงไม่อยู่ที่นี่
อ๋อ คนเราอยู่ที่ไหนแล้วมันสบายก็อยู่ที่นั่นดีกว่า คุณเคยได้ยินคำพระท่านว่าอัตตาหิอัตโนนาโถไหมครับ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่มีใครช่วยใครได้นอกจาก ตัวกูเอง คือ ถ้าเอาตรงๆอะครับคือผมก็เอาตัวรอดแหละ เนาะ เหมือนมึงไง
คุณลืมไปหมดแล้วเหรอว่าพวกเรา
เรื่องอะไรเหรอครับที่ผมจำอะผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าผมเจอใครเหตุการณ์สถานที่ไหนมันนานมาแล้วครับอย่าพูดถึงเรื่องเก่าๆเลยครับ เนาะโดยเฉพาะเรื่องอุดมการณ์ มันมีแต่อุดมกินครับ สวัสดีครับป๋าเชิญครับ เชิญครับนั่งโต๊ะเดิมไหมครับ นะฮะเดี๋ยวตรงนี้ผมดูแลให้